สวัสดีนักเรียนในช่วงบ่ายนะคะ กลับมาพบกับครูฝนนะคะ ในช่วงบ่าย วิชาที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ในน้องโชว์หนังสือประวัติศาสตร์ค่ะ โชว์ขึ้นมา2เล่มเลยนะคะ เล่มหนังสือเรียนแล้วก็เล่มแบบฝึกหัด ใครไม่มีรีบไปหามาให้เหมือนเพื่อนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ และห้ามถามคุณครูนะคะว่าเล่มไหนให้ดูเพื่อนเอาเองนะคะ ทีนี้นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบอกเวลาเช้ากลางวันเย็นค่ำก่อนนอนใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูขอ ทบทวนน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยจะเปิดสไลด์ให้เด็กๆดูนะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดสไลด์ให้น้องดู ทีนี้น้องดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าอยู่หน้าไหนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงคุณครูขอเปิดหนังสือก่อน การ นับช่วงเวลานะคะ อยู่ในหน้าที่ 15 ของนักเรียนนะคะ เล่มสีส้มนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 15 ของนักเรียนค่ะ จะอยู่ในหน้าที่ 15 ของนักเรียนนะคะ ซึ่งบางคนจะดูในสไลด์ก็ได้ หรือว่าจะดูในหนังสือเรียนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลย ได้ทั้งคู่ แต่ต้องดูนะคะ ไม่ใช่ไม่ดูเลย นะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังด้วย คนที่ตั้งใจฟังนะคะ ขอให้เรียนเก่งๆ ถามอะไรตอบได้หมดนะคะ ส่วนคนที่ไม่ฟังนะคะ ขอให้ไม่รู้เรื่อง ขอให้ไม่เข้าใจนะคะ ถามอะไรก็ขอให้ตอบไม่ได้นะคะ แล้วก็ขอให้ครูฝนตีด้วยนะคะ ใครที่ไม่ฟังขอให้ครูฝนตีแรงๆนะคะ ส่วนคนที่ฟังก็ขอให้ทำได้ทำเร็วไม่มีการบ้าน เดี๋ยววันนี้จะให้การบ้านเป็นคนๆนะคะ คนที่ไม่ตั้งใจเรียนคุณครูจะให้การบ้านนะคะ ส่วนใครที่ตั้งใจเรียนคุณครูจะไม่ให้การบ้าน คุณครูจะกลับไปไล่ดูวิดีโอก่อนว่าใครไม่ตั้งใจเรียนนะ น้องเปิดนะคะ หน้าที่ 15 ของนักเรียนนะคะ จะเป็นเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน คุณครูขออนุญาตทบทวนก่อนว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่าครูฝนกับครูเนทได้สอนไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ เรียนและเข้าใจก็จะรู้ว่าครูฝนกับครูเนทได้สอนไปแล้วในเรื่องนี้นะคะ ทั้ง3ห้องของเราจะได้เรียนพร้อมกัน นะคะ มาดูว่า1วันของเรามีกี่ช่วงเวลา นะคะ บางคนมีแค่เวลากินกับเวลานอน อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เวลากินกับเวลานอนเราจะไม่นับนะคะ เราจะมาดูกันว่า1วันเนี่ยเรามีเวลาอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกขา อันดับแรกเลย เราตื่นนอนในเวลาอะไรคะ เราตื่นนอนในเวลา เช้าใช่ไหมเอ่ย มีใครตื่นประมาณเที่ยงไหมคะ มีใครตื่นประมาณ5 โมงเย็นไหมลูก เขาต้องตื่นนอนตอนเช้านะคะ คนที่ตื่นตอนเช้าแสดงว่าเป็นคน ปกติค่ะ ส่วนใครที่ตื่นประมาณเที่ยง9 โมง 10 โมงหนูไม่ใช่คนปกตินะลูก หนูคือคนขี้เกียจ นะคะ คนที่ตื่นเช้าเขาเรียกว่าคนปกติ คุณครูบอกแล้วว่าใครที่ตื่นเช้า มักจะได้อะไรที่มากกว่าคนอื่นเสมอนะคะ คนที่ตื่นเช้าจะได้อะไรที่มากกว่าคนอื่นเสมอ ตื่นเที่ยงไม่นับนะคะ รวมยอดเลยนะคะ ต่อไปค่ะคุณลูกค้า เรารับประทานอาหารนะคะ นอกจากอาหารเช้าแล้ว อาหารเที่ยงเรารับประทานในช่วงไหนคะ ช่วงเวลา เที่ยงนั่นเองนะคะ
เที่ยง
ไม่ควรทานเกินเที่ยงนะคะ เพราะว่ากระเพาะของน้องจะทำงานหนักนะคะ ไม่ใช่ทานบ่ายสองอันนี้ก็ไม่ไหวนะลูกนะ กระเพาะหนูต้องทานให้ตรงเวลา เพราะว่ากระเพาะหนูอะยังเล็กอยู่ อย่าให้กระเพาะกัดนะคะ เดี๋ยวไส้จะขาดเอา นะคะ ต้องทานข้าวให้ตรงเวลา ตื่น10 โมงเงี้ย กินข้าวบ่ายสองโอ้โห ไม่ได้นะ เป็นเด็กเป็นเล็กนะ ตื่นสักตีห้า 6 โมงเนี่ย พอดีเลย อาบน้ำกินข้าวดูทีวีดูข่าว ทำภารกิจเสร็จแล้วจะทำอะไรก็ค่อยทำ นะคะ บ้านครูฝนสอนว่า บ้านครูฝนอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครูฝนเป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนกรุงเทพนะคะ บ้านครูฝนเนี่ยจะให้ตื่นตีห้าทุกวัน ตื่นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวเช้าประมาณ6 โมง หลังจากนั้นจะทำอะไรก็ได้ อันนี้คือบ้านของครูฝนนะคะ พอถึงเวลาเที่ยงนี่ก็คือจะมากินข้าวพร้อมกันคือตอนเที่ยงเลย นะคะ แล้วกินข้าวเสร็จจะทำอะไรก็ค่อยทำ ตอนเย็นก็เหมือนกัน ตอนเย็นถึงเวลากินข้าวก็กินอาบน้ำแล้วจะไปไหนก็ค่อยไปจะนอนก็ค่อยนอน ก็คือทำอะไรให้มันเป็นเวลาค่ะลูก นะคะ เวลาไหนก็คือเวลานั้น แต่บ้านครูฝนจะเน้นให้ตื่นเช้า เพราะว่าบ้านครูฝนอยู่ต่างจังหวัดเนาะ เป็นคนต่างจังหวัดเขาจะให้ตื่นเช้า ตื่นเช้ามากๆเลย ตีห้า ฟ้ายังไม่สว่างเลยให้ตื่นแล้วนะคะ เพราะอยู่กับคุณตาคุณยาย คุณตาคุณยายจะชอบให้ตื่นเช้า อ่ะต่อมาค่ะคุณลูกขา หลังจากเที่ยงนะคะ หลังจากเวลาเที่ยงเป็นเวลาอะไร เวลา ต่อจากเที่ยงคืออะไร
บ่าย
บ่ายค่ะ บ่ายก่อนลูกอย่าเพิ่งเย็นนะคะ เช้าเที่ยงแล้วก็บ่ายก่อนนะคะ บ่ายก็คือช่วงเวลา แดดแรงๆนั่นเองค่ะ แดดเริ่มแรงขึ้นนะคะ ตอนเช้าจะยังแดดไม่ค่อยแรง แต่บ่ายนี่ตากแดดไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตัวดำ บ่ายนะคะ ต่อจากบ่ายก็คือเวลา
เย็น
เย็นนะคะ ต่อจากบ่ายก็คือเย็นนะคะ ดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆจะต่ำลงนะคะ ส่วนช่วงเวลาบ่ายเนี่ยกับเที่ยงเนี่ยดวงอาทิตย์จะสูงมากและอยู่ประมาณตรงกลางหัว ก็เลยทำให้เราร้อน แต่ช่วงเวลาเย็นเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มอ่อนแสงลงค่อยๆตกนะคะ ก็เลยอากาศก็จะเริ่มเย็นนะคะ ช่วงเวลาสุดท้ายก็คือช่วงเวลา คออำคำไม่เอก
ค่ำ
ค่ำนะคะ ช่วงเวลาค่ำ ก็คือประมาณ6โมงเป็นต้นไปนะคะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เขาก็จะเริ่มเรียกว่าช่วงเวลาค่ำ ดวงอาทิตย์ก็จะลงไป ดวงจันทร์ก็จะมาแทนนะคะ แสงของดวงอาทิตย์หมดลงนะคะ ก็จะเริ่มเป็นเวลานอนของเรา ทำภารกิจให้เสร็จ ตั้งโอเอาเท้าลงค่ะลูก หลังจากที่เรานะคะทำภารกิจเสร็จในช่วงค่ำใช่ไหม แล้วก็จะเริ่มอาบน้ำทานข้าวเสร็จ
ครับสอนวิชาอะไรครับ
แปรงฟันนะคะ วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยอาร์ตี้เดี๋ยวจะโดนมาสายนะเราอะ ไปไหนมา ตอนนี้วิชาประวัติศาสตร์นะคะ อยู่ในหน้าที่15อยู่นะ เล่มผู้หญิงสีส้มนะคะ เดี๋ยวน้องดูตามนะคุณครูขออนุญาตไปต่อนะคะ ต่อมาค่ะคุณลูกขาคุณครูขออนุญาตเล่าแบบเต็มวันให้ฟังว่าในเวลาตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ย เราก็จะตื่นอาบน้ำใช่ไหมเป็นนักเรียน เนี่ยตอนเช้าจะต้องตื่นอาบน้ำนะคะ ได้ยินเสียงไก่ขันและตื่นอาบน้ำแปรงฟันนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวมาโรงเรียนนะคะ กินข้าวเช้าด้วยล่ะ ตอนเช้านะ เตรียมตัวมาโรงเรียนนะคะ ก็เรียนมาจนถึงช่วงเวลา กลางวันหรือว่าพักเที่ยง น้องก็ไปรับประทานอาหารนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะคะ ช่วงบ่ายน้องก็จะต้องเรียนต่อเหมือนวันนี้ใช่ไหม บ่ายเราก็จะต้องเรียนต่อนะคะ เรียนจนถึงตอนเย็นก็ถึงเวลาเลิกเรียน เด็กๆก็จะเดินทางกลับบ้าน กลับบ้านไปทำอะไรนะคะ กลับบ้านไปทำการบ้าน ไปอาบน้ำ กินข้าวนะคะ ใส่ชุดนอนซะให้เรียบร้อยนะคะ พอถึงเวลาค่ำหรือว่ามืดเนี่ย ก็ เข้านอนนะคะ เป็นเด็กป.1 นะคะ เขาบอกว่าไม่ควรนอนเกิน2ทุ่ม นะคะ รวมทำการบ้านแล้วนะ ไม่ควรเกิน2ทุ่ม นะคะ เพราะน้อง ตื่นเช้า เขาต้องตื่นประมาณตี 5นะป.1 ยิ่งคนอยู่บ้านไกลนะ นั่งรถรับส่งนะ จะต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพราะรถตู้จะต้องไปรับนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆต้องรู้หน้าที่ของตัวเองนะ ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรในแต่ละวัน ไม่ใช่ให้คุณพ่อคุณแม่ปลุกมาโรงเรียนทุกวันนะคะ โตแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะถามคุณพ่อคุณแม่เลยว่าใครได้บังคับตื่นให้อาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนทุกวัน นะ รู้ไหมว่าการที่ไม่เรียนไม่มาโรงเรียนเนี่ย โตไปจะไม่มีใครรับเข้าทำงาน รู้ใช่ไหม ไม่ตั้งใจเรียน นะคะ โตไปไม่ได้หนังสือ ไม่มีใครรับเข้าทำงานนะ บอกไว้เลย ดังนั้นจะต้องตั้งใจเรียน จะได้มีงานดีๆทำเข้าใจไหมคะ อ่ะ ต่อมาค่ะคุณลูกขา การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา อันดับแรกตื่นนอนก็ต้องตื่นนอนในเวลาเช้า อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เตรียมมาโรงเรียน นะ ทุกวันนี้น้องก็ตื่นมาเรียนก็พอตื่นมาเรียนออนไลน์กับคุณครู ช่วงนี้อาจจะตื่นสายได้บ้าง เพราะว่าเราเริ่มเรียนประมาณ 9 โมงนะคะ ต่อมานะคะ เวลาพักเที่ยงก็คือรับประทานอาหาร แล้วก็มีเวลาพักเล่นกับเพื่อนๆนิดหน่อยนะ เวลามาโรงเรียน ก็จะมีช่วงเวลาสำหรับกินข้าวเสร็จคุณครูก็จะปล่อยให้น้องเล่นนิดหน่อย แต่ช่วงสถานการณ์โควิดอาจจะยังไม่ให้เล่นนะคะ คุณลูกขา ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เปิดเทอมมาโรงเรียนของเราจะไม่มีการให้เล่นนะคะ กินข้าวเสร็จขึ้นห้องทันทีนะคะ ลูกขา นะ ไม่ต้องงอแงว่าไม่ได้เล่นไม่ได้นอนกลางวันนะป.1 ไม่มีนอนกลางวันแล้วนะคะ ถ้าอยากนอนนะคะ บอกคุณครูค่ะ คุณครูจะเอาไปฝากไว้กับอนุบาล3นะ ถ้าอยากนอนนะ เดี๋ยวจะไปฝากไว้กับอนุบาล ต่อมาค่ะ เวลาบ่ายนะคะ หลังจากที่เรานะคะ กินข้าวเสร็จเล่นเสร็จนะคะ เราก็ถึงเวลาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเรียนในช่วงบ่าย แล้วก็พอถึงเวลาเลิกเรียนก็เด็กๆก็กลับบ้านไปทำหน้าที่ของ ลูกๆต่อนะคะ อาจจะบางคนอาจจะเป็นช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ รดน้ำต้นไม้ บางคนออกกำลังกาย บางคนทำการบ้าน บางคนไปเลี้ยงน้องนะคะ ดูทีวี เล่นเกม ดูการ์ตูนก็แล้วแต่น้องนะคะ ต่อมาเวลาเย็นนะคะ ก็ทำการบ้านนะ ทำการบ้านเสร็จก็ไปอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ นอนนั่นเองนะคะ นอนในเวลาค่ำนะ ต่อมาการแสดงลำดับเหตุการณ์นะคะ การแสดงลำดับเหตุการณ์ในช่วงเวลา ซึ่งจะอยู่ใน การแสดงลำดับเหตุการณ์ก็จะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ของนักเรียนคะ หน้าที่ 18 นั่นเองนะ จะอยู่ในหน้าที่ 18 หรือว่าจะดูในของคุณครูก็ได้นะคะ การใช้คำบอกช่วงเวลา จะทำให้ทราบว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเวลาใด เช่น คุณครูบอกว่า เมื่อเช้า สมมุติว่าคุณครูบอกว่าเมื่อเช้าคุณครูทานข้าว เด็กๆก็จะรู้ใช่ไหมว่าคุณครูทานข้าวเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะ คุณครูทานข้าวในเมื่อเช้า เด็กๆก็จะรู้ว่าเมื่อเช้าคุณครูทานข้าว ตอนบ่าย คุณครูทำเงินหายอ่ะคุณครูทำเงินหายในช่วงบ่าย เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูทำเงินหายในช่วงไหน ก็ช่วงบ่ายใช่ไหม การบอกเวลา ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราทำอะไรในช่วงเวลาไหน ก็จะทำให้เราทราบเหตุการณ์นั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่นช่วงบ่ายเนี่ยเด็กๆมีเรียนนะ เด็กๆก็จำได้ว่าบ่ายมีเรียน เด็กๆก็เข้ามาเรียน เที่ยงเด็กๆต้องไปทานข้าวนะ เด็กๆถึงเวลาเที่ยงปุ๊บเด็กๆก็ต้องไปทานข้าว ประมาณนี้นะคะ การบอกช่วงเวลาก็จะทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์นี้ควรเกิดขึ้นในเวลาไหน เช่นผ่านมานานแล้ว แต่จำได้ว่าครูฝนบอกว่าประมาณตอนเที่ยง เด็กๆก็จะเริ่มโฟกัสแค่ช่วงเวลาตอนเที่ยง นั่นก็คือจะทำให้เราจำช่วงเหตุการณ์นั้นได้ดีนะคะ เรื่องเวลานี่สำคัญนะลูกนะ ฝึกแยกให้ออกว่าอันไหนคือช่วงเช้า ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง ช่วงเย็นนะ มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างวันนั้นที่คุณครูพาน้องได้อ่านไปบ้างแล้วในแบบฝึกหัด แต่วันนี้อยู่ในหนังสือเรียนในหน้าที่ 18 นะคะ ตัวอย่างก็คือ วันนี้ฉันตื่นนอนแต่เช้า ตื่นนอนแต่เช้า ตื่นนอนแต่เช้า เพราะพ่อแม่จะพาไปเยี่ยมปู่กับย่าที่จังหวัดระยองนะคะ ก็เลยตื่นเช้า พ่อขับรถไปถึงเวลาเที่ยงนะคะ พอเที่ยงปุ๊บนะคะ จึงแวะรับประทานอาหาร จากนั้นพวกเราจึงเดินทางต่อนะคะ ช่วงเวลาบ่ายจึงถึงบ้านคุณปู่คุณย่า คุณย่าก็เลยได้เตรียมอาหารทะเลไว้มากมายนะคะ ทีนี้คุณครูจะถามนะคะว่าตอนเช้าเขาทำอะไร ตอนเช้าทำอะไร เมื่อกี้คุณครูเล่าให้ฟังตอนเช้าเขาทำอะไรคะ ตื่นอะไร
ตื่นเช้า
ตื่นนอนใช่ไหม
นอน
แล้วทีนี้ตอนเที่ยงเขาทำอะไรคะ
ตื่นแต่เช้าครับ
ตอนเที่ยงเขาทำอะไร
ตื่นนอนแต่เช้าครับ
ตอนเที่ยงค่ะ
กินข้าว
ตอนเที่ยงก็คือทานข้าว ถึงบ้านคุณย่าคุณปู่กี่โมง
เอาไว้กินข้าวครับ ไป
ถึงบ้านคุณปู่คุณย่ากี่โมงคะ ต่อจากเที่ยงคือเวลาอะไร บ่ายนั่นเองนะคะเก่งมาก ทีนี้ปิดไมค์ได้เลย
ไว
ทีนี้ปิดไมค์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะคุณลูกขาใครยังไม่ปิดไมค์เอ่ยตั้งโอเหรอ มาดูกันว่ามีคนเปิดไมค์อยู่ค่ะ ต่อนะคะคุณลูกขา การแสดงลำดับเหตุการณ์นะคะ เป็นภาพที่คุณครูเล่าให้ฟัง อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เขา ถึงบ้านคุณปู่คุณย่าแล้วเห็นไหมเขารับประทานอาหารกันในช่วงไหนน้องว่าก็ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเขาก็คือรับประทานอาหารกับคุณปู่คุณย่า แล้วก็พอตอนค่ำก็เลยเข้านอนที่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ พอตอนเช้าคุณปู่คุณย่าก็จะพาเขาไปเที่ยวทะเลนั่นเอง นะคะ ไหนใครเคยไปทะเลยกมือขึ้น น้ำทะเล เค็มหรือว่าหวาน ไหนใครชอบกินน้ำทะเล
เค็ม
เข้ม
เค็ม
ชอบกินไหม
อาการ
ชอบกินไหม
เค็ม
อาการชอบกินน้ำทะเลพอ
เข้าปากมัน
น้ำทะเลชอบ พอน้ำทะเลชอบซัดเข้าปาก
ทีนี้น้องเปิดแบบฝึกหัดค่ะ เอาเล่มปราสาทขึ้นมา เล่มปราสาทขึ้นมาค่ะรบกวนปิดไมค์ค่ะ
ในทุกน้ำทะเลก็
เอาเล่มปราสาทขึ้นมานะคะ แล้วให้น้องเปิดไปหน้าที่10ค่ะ คุณลูกขา หน้าที่9ทำหรือยัง
ยังค่ะ ยังเลย ยังไม่
ป.1/3 ทำหรือยังหน้าที่9
ทำแล้วครับ
ทำแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะทำหน้าที่ 10ที่10ก่อน
ทำแล้ว
เดี๋ยว1/1ฟัง เดี๋ยว1/1นะคะ คุณครูจะมาสอนอีกทีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำหน้าที่9กันก่อนนะ ทำหน้าที่10ก่อนให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่10ค่ะ คุณลูกขา ตอนนี้ให้ลูกๆเปิดไปหน้าที่10นะคะ เห็นไหมเอ่ย หน้าที่10นะ ตอนนี้เปิดไปหน้าที่10นะคะ ฟังคุณครูนะลูก เปิดไปหน้าที่10ค่ะ คนที่ไม่ฟังจะไม่รู้เรื่องนะคะ
เปิดแล้วค่ะคุณครู
โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะพาทำ
เปิดแล้วค่ะคุณครู
ทีนี้ฟังค่ะ ฟังนะคะ ดูในของเรา อันแรกเขาจะให้ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ไม่รู้แหละว่าต้องติ๊กถูกอันไหน ฟังคุณครูก่อนแล้วน้องสรุปเองว่า อันไหนควรที่จะติ๊กถูกนะคะ วงกลมแรกเขาบอกว่าใน1วันจะมีการใช้คำบอกเวลาในช่วงต่างๆ เพื่อให้เข้าใจว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดของวันลานั้น หรือว่าวงกลมที่2นะคะ ใน1วันจะมีการใช้คำบอกช่วงเวลาต่างๆ เพื่อให้สามารถทำนายเหตุการณ์ในอนาคตได้ น้องคิดว่าจะเป็นวงกลมที่1หรือที่2
ที่หนึ่ง
ที่1นั่นเองนะคะ ในที่1นั่นเองก็ให้น้องติ๊กถูกลงไป
คุณครูขา
ง่วง
คุณครูขาครูเปอร์ขอหยุดเรียนก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องตั้งโอปิดไมค์ค่ะ ตอนนี้อยู่ในหน้าที่10นะคะเล่มปราสาทของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ อันดับแรกน้องติ๊กถูกวงกลมแรกค่ะ ต้องฟังนะคะ ฟังถึงจะทำได้แล้วก็เข้าใจ คนที่มาถามคุณครูว่าทำหน้าไหนและตรงไหนแสดงว่าหนูไม่ฟังนะคะ คุณครูจะขออนุญาตไม่ตอบนะคะ เพราะคุณครูได้อธิบายชัดเจนไปแล้วว่าตอนนี้ทำที่หน้า10วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ไหนใครฟังแล้วเข้าใจทำท่าโอเคให้ชื่นใจหน่อยสิ เยอะแยะเลย แสดงว่าน้องฟังคุณครูใช่ไหมลูก โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำด้านล่างกัน เดี๋ยวเราจะมาทำด้านล่างกันเห็นไหมเอ่ย น้องเห็นดาวตรงนี้ไหมคะ น้องดูดาวตรงนี้นะ ดูคุณครูนะคะ ดูในหน้าจอก่อน น้องเห็นดาวใช่ไหม เห็นใช่ไหมใครเห็นทำท่าโอเค เด็กๆดูนะคะ ในหน้าที่11ไอ้หน้าที่10ของเรานะคะ ตรงดาวข้างล่างเขาจะเป็นการให้เด็กๆนำหมายเลขมาเติม น้องเห็นหมายเลขตรงนี้ไหม เดี๋ยวเขาจะให้เอามาเติมนะคะ ว่าเหตุการณ์ไหนควรมาก่อนนะคะ ดังนั้นให้น้องฟังคุณครูก่อน นะคะ ว่าเหตุการณ์ไหนควรมาเป็นอันดับแรก นะคะ มีทั้งหมด 4 5 เหตุการณ์ 5 หมายเลขด้วยกัน เขาจะให้เด็กๆของคุณครูนะคะนำมาเติมในดาว นี่นะคะคุณครูจะขยายให้ใหญ่เลย หมายเลข1รับประทานอาหารในเวลากลางวัน หมายเลข2ดูข่าวภาคค่ำ หมายเลข3เรียนภาษาไทยในตอนบ่าย หมายเลข4เข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้า หมายเลข5ทำการบ้านในตอนเย็น หมายเลขไหนควรเป็นเหตุการณ์แรก หมายเลข
เข้าแถวเคารพธงชาติครับ
เข้าแถวเคารพธงชาติ
เข้าแถวเคารพธงชาติ
ก็คือหมายเลข4นะคะให้เด็กๆเขียนหมายเลข4ในดาวแรกค่ะ
สี่
ให้เด็กๆของคุณครูนะคะ เขียนหมายเลข4ลงในดาวแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ต่อจากเข้าแถวเคารพธงชาติควรเป็นอะไรนะคะ ระหว่าง1รับประทานอาหารกลางวัน 2ดูข่าวโทรทัศน์ภาคค่ำ 3เรียนวิชาภาษาไทยในตอนบ่าย แล้วก็5ทำการบ้านในตอนเย็น อะไรนะ
หนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่ง
1 นะคะคุณลูกขาเก่งมากใส่หมายเลข1นะคะต่อจาก
หนึ่ง ค่ะ
เข้าแถวก็เป็น รับประทานอาหารในกลางวันนะคะ น้องเห็นจอคุณครูชัดใช่ไหมลูก เห็นนะคะ
ครูค่ะหนูเห็นแล้วค่ะ
ค่ะวันหลังน้องไม่เห็นน้องออกแล้วเข้าใหม่นะคะ เพราะว่าเพื่อนเห็นหมดเลย อ่ะต่อไปค่ะต่อจากรับประทานอาหารกลางวันควรเป็นสถานการณ์ไหนนะคะ มาดูหมายเลข2ดูข่าวโทรทัศน์ภาคค่ำหมายเลข3เรียนภาษาไทยตอนบ่ายแล้วก็หมายเลข5ทำการบ้านในตอนเย็น ต่อจากรับประทานอาหารกลางวันควรเป็นอะไรคะ
หมายเลขสามหมายเลขสาม
ถูกต้องเลยหมายเลข3นะคะเรียนภาษาไทยในตอนบ่ายเขียนเลขไทยนะคะคุณลูกขา ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปต่อจากเรียนภาษาไทยในตอนบ่ายควรเป็นอะไรระหว่างหมายเลข2ดูข่าวโทรทัศน์ภาคค่ำหรือว่าหมายเลข5คะทำการบ้านในตอนเย็น
ข้อห้า
หมายเลข 5นะคะให้ลูกๆเขียนหมายเลข5ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือหมายเลข2นั่นเองนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปนะคะเด็กๆหน้าที่11ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หน้าที่11นะน้องรอหน้าที่11ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดไปหน้าที่11นะคะเด็กๆรอได้เลย เปิดไปหน้าที่11รอนะคะ อ่ะทีนี้ค่ะคุณลูกขาในหน้าที่11นะคะต่อไปหน้าที่11ของเรานะคะเขาให้นักเรียนนะคะบันทึกเหตุการณ์ใน1วันเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำนะคะให้ลูกๆเขียนตามคุณครูนะคะว่าในเวลาเช้าเราทำอะไรนะคะ ในเวลาเช้าของเราก็ ก่อนที่จะมาโรงเรียนนะคะเราก็จะอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนนะคะ ให้น้องเขียนตรงบรรทัดแรกนะเดี๋ยวน้องไม่พอถ้ามันยาวนะคะให้น้องเขียนตรงบรรทัดนี้เริ่มเขียนด้านบนตรงนี้ นะคะมันมี2บรรทัดใช่ไหมให้ลูกๆเขียนตาม อันดับแรกก็คืออาบน้ำนะคะ อาบน้ำ แต่งตัว มันมี2บรรทัดนะลูกน้องเห็นไหมแต่งตัวแล้วก็ไป โรงเรียน แค่นี้ค่ะอันแรกให้น้องเขียนตามคุณครูจะมีทั้งหมด2บรรทัด นะคะใครไม่เห็นเอานิ้วมาแตะขยายหน้าจอนะคะขยายหน้าจอของตัวเอง หน้าจอขยายได้ค่ะขยายตรงหน้าจอของคุณครูได้นะ ขยายตรงหน้าจอของคุณครูได้ อันดับแรกเลยตอนเช้าเราก็ต้องตื่นอาบน้ำมาโรงเรียน อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อจากเวลาเช้า เวลาเที่ยงก็คือ หลักๆเลยก็คือรับประทานอาหารนะคะ ก็คือ รับประทานอาหารนะคะ ในตอนเที่ยง อ่ะ ต่อไปนะคะ ในเวลาบ่าย
เสร็จแล้วครับ
เวลาบ่ายนะคะ อ่ะ เวลาบ่ายทำอะไรนะคะ เวลาบ่าย เขียนให้สวยๆนะ ถ้าเห็นตัวหนังสือมั่วมานะ โดนนะคะ เตือนแล้วนะคะ เปิดเทอมมาตัวหนังสืออ่านไม่ได้เดี๋ยวโดนนะคะ ตอนบ่ายนะคะ เราเรียนวิชาเลยนะ ตอนนี้เรียน วิชา ประวัติ เดี๋ยวนะ ประวัติศาสตร์นะคะ ตอนบ่ายเราก็เรียนวิชาประวัติศาสตร์ ตอนบ่ายเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ก็คือตอนนี้นั่นเองใช่ไหม อ่ะ ต่อไปเวลาค่ำนะคะ เวลาค่ำก็คือ อ่ะ ตอนเย็นก่อนใช่ไหม มีเช้าเที่ยงบ่ายแล้วก็เย็น เย็นเราทำอะไรก็คือทำการบ้าน วันนี้จะให้การบ้านเยอะๆเลย มีคนเปิดไมค์แทรกนะคะ ก็คือ ทำการบ้านนะคะ วันนี้ทำการบ้าน บริหารเอาเองนะคะ เขียนให้พอค่ะ รู้ว่าตัวเองตัวหนังสือใหญ่ก็ต้องเขียนเล็กลงใช่ไหม ลองวางแผนดูซิว่า เนี่ยคุณครูให้เขียนเท่านี้ ตัวเองจะเขียนพอไหม ตัวเองจะต้องทำยังไงถึงจะพอ อ่ะ ต่อไปสุดท้ายเวลาค่ำก็คือ เข้านอนนะคะ นอนหลับพักผ่อน นอนหลับ พักผ่อนนั่นเองนะคะ นอนหลับพักผ่อน เขามีมาให้2บรรทัดนะ น้องเขียน2บรรทัดก็ได้ ถ้าไม่พอไม่ใช่เขียนบรรทัดเดียวนะ เห็นไหมเขามีมาให้2เส้น คาบนี้เราหมดบ่ายโมงเท่าไหร่นะ 10 นาทีหรือเปล่า บ่ายโมงกับอีก 10 นาที ตอนนี้เหลือเวลาอีก6นาทีนะคะ คุณลูกค้า ระหว่างนี้ก็เด็กๆก็เขียนรอนะคะ ขยายก็ได้นะลูกนะ น้องแตะมาที่หน้าจอของคุณครูแล้วน้องก็เอานิ้วขยายออก ก็เสร็จแล้วนะคะ คนที่เสร็จแล้วนะลูกนะ ให้น้องเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมา แล้วก็ลำนำนะคะ คนที่เสร็จแล้วนะ เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาแล้วก็ลำนำ ลำนำเล่มเมื่อเช้านะคะ ที่เราเรียนภาษาไทยนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปวิชาประวัติศาสตร์ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ลูกๆขาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย